อืมครับผม มาชมบรรยากาศชาวประมงหาปลาตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ เออแล้วก็มาเบิ่งแสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์แสงแรก ในสยามพี่น้อง สวยงามครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆเป็นจั่งซี้คุมื้อเด้อพี่น้องช่วงนี้เนาะ พี่น้องชาวประมงก็หาปูหาปลากัน ส่วนพ่อคำเพชรก็ยามมองแซกมองน้อยแล้วล่ะพี่น้อง ก็หมานอยู่หมานอยู่ได้อยู่เนาะ แต่ว่าหากบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ได้อยู่ปลาน้อยก็ได้พอได้ปิ้งได้ อืมทอดให้ลูกกินอยู่ดอกครับ โอ้บรรยากาศพี่น้องเอ้ย เบิ่งไปนำกันล่ะพี่น้อง แสงอาทิตย์ก็ กำลังขึ้นโผล่วิดหลังภูเนาะ สวยงามพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่คูณพ่อใหญ่คูณยามมองใส่มองอยู่ เทิงจมเทิง จมผู้เดียวนั่นล่ะพี่น้องเราเว้านำเพิ่นบ่ได้ยินนะหูเพิ่นบ่ดี พ่อใหญ่คูณ เว้าเว้านำเรามันเว้าได้แต่เราเว้านำบ่ได้ยินแหล้วเลาหูเลาบ่ค่อยดีพ่อใหญ่เลาเฒ่าแล้ว เลาก็มาใส่มองใส่หยังพ่อใหญ่คูณนันทลักษ์ เออ บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ ดีปลาพ่อคำเพชรใส่มองหน่อยก็ได้ พี่น้อง ทั้งอยู่ในถังแหน่ ในเรือแหน่เนาะแต่ว่าหากบ่ได้หลายเท่ามื้อวานนี่ดอกพี่น้อง ได้อยู่ บ่ได้หลายเท่ามื้อวานนี่ แต่ก็พอแล้วเช้าแล้วง่ายพี่น้องเอ้ย ปลาก็ได้ พ่อคำเพชรก็อยู่หางดอนใหญ่ล่ะพี่น้อง ใส่มองใส่เบ็ด อยู่ดอนใหญ่ ย่างเข้าไปแถวนี้ก็วิวสวยงามพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ แต่พ่อคำเพชรบ่ได้ย่างขึ้นไปเนาะ ยามมื้อเช้า พ่อคำเพชรก็พอได้ถ่ายคลิป ยามลงมาหาปูหาปลานี่แหละพี่น้องพอได้ มีคลิปมี อันนี้ลงในช่องเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่เฮ็ดจั่งซี้เฮาก็บ่มีหม้องไปถ่าย อาศัยบรรยากาศตามลำน้ำโขงล่ะให้พี่น้องพอได้เบิ่งครับผม อ่าครับผมพี่น้องคลิปนี้พ่อคำเพชรก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ที่มารับชมคลิปช่องพ่อคำเพชรคนแคมโขง ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกแชร์ครับผม สวัสดีครับ